นะครับกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสมาชิกท่านใหม่แล้วก็เก่านะครับวันนี้นะครับผมเริ่มต้นในการ พูดคุยเรื่องอการฝากนะครับการฝากเหรียญก่อน เพื่อจะไม่ให้ลูกค้าคนมาใหม่ๆนะครับไม่ไม่ไม่หลงประเด็นนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่พอร์ตให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ ทำการผูกกระเป๋านะครับตรงตรงตรงลูกศรชี้สีเหลืองๆนะครับให้ให้กดไปตรงนั้นพอกดไปตรงนั้นปุ๊บนะครับ พอกดไปตรงนั้นปุ๊บ นะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับขึ้นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บให้ท่านดูนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับให้ ใส่นะครับเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อ บี เอ็น บี ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับก็ให้ใส่ส่วนช่องที่สองนะครับให้เขียนชื่อคำว่าตรอนก็คือ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ แต่ด้านบนให้เขียนคำว่า ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับตรงนี้ผมเขียนผิดผมยังไม่ได้แก้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้เลย นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้แก้อ่ะมันเป็นสไลด์ไปแล้ว <laughs> ไม่ได้แก้แก้ไม่ได้แล้วครับทีนี้นะครับ ตรงนี้เขียนคำว่า ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ส่วนช่องที่สองให้เขียนคำว่า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนช่องที่สามให้วางหมายเลขกระเป๋าของท่านนะครับที่ใช้อยู่นะครับวางกระเป๋าหมายเลขของท่านที่ใช้อยู่นะครับ ไม่ว่ากระเป๋าของท่านจะเป็นกระเป๋าของตรอนนะครับจะเป็นของ อะไรอีกอ่ะ แอปแอปอีกตัวหนึ่งนะครับแอปอะไรไม่รู้นะครับก็มีหลายๆแอปอยู่นะครับลืมขอโทษที นะครับพอ วางทั้งสามช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Deposit นะครับกดฝาก พอกดฝากปุ๊บนะครับ หมดจบเสร็จสิ้นละ จบเสร็จสิ้นละวิธีการฝากนะครับทีนี้ เวลาท่านต้องการที่จะ ฝากเงินนะครับฝากเงิน เข้ากระดานนะครับ ให้เข้ามาตรงนี้นะครับให้กดรูปที่กระเป๋านะครับแล้วให้กดคำว่า deposit นะครับกดคำว่า deposit เสร็จปุ๊บนะครับมันจะเป็นไปอีกช่องหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับก็ให้ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการฝากเข้านะครับแล้วก็ให้เลือกกระเป๋าที่ ท่านได้ผูกไว้นะครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านดูว่าหมายเลขกระเป๋า ของกระดานจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้โอนหรือคัดลอกกระเป๋า ตรงนี้นะครับของกระดานเนี่ยเอาไป ที่กระเป๋าต้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตรอนไม่ว่าจะเป็นจากแอปตรอนแอปอะไรก็แล้วแต่นะครับจากสตังโปรจากอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาตรงนี้ไป นะครับแล้วก็เลือกเครือข่ายมาให้ถูกให้ตรงกันก็คือ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับถ้าในกรณีท่าน นะครับในกรณีท่าน ฝากจาก อะไร ฝากจากสตังโปรหรือ Binance หรือเว็บอื่น ผมพูดถึงเว็บอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ กระเป๋าตรอนนะครับ มันจะมีคำว่า ที อาร์ เอ็กซ์ ไอ ดี นะครับ เวลาที่ท่านฝากจากกระเป๋าต้นทางเสร็จเนี่ย ให้คัดลอกนะครับ คัดลอกตรงนั้นนะครับ เอามาวางตรงคำบรรยายนะครับ เอามาวาง คัดลอกเอาหมายเลขธุรกรรมนะครับ หรือหมายเลข ที เอ็กซ์ ไอ ดี นะครับ เอามาวางตรงที่ผมเขียนคำว่า ที เอ็กซ์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เอามาวางตรงคำบรรยายนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วปุ๊บ คัดลอกตรงนั้นมาแล้ว เอามาวางเสร็จแล้วนะครับ ใส่จำนวนเหรียญให้ถูกต้องให้ตรงกันนะครับ กับจำนวนเหรียญที่โอนมานะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกว่าฉันไม่ใช่ robot นะครับ แล้วก็กด Deposit ตรงนี้ไปได้เลยครับ กด Deposit เสร็จปุ๊บ ท่านไม่ต้องทำอะไรครับ ท่านรอรับได้เลยนะครับ ถ้าท่านทำแบบนี้ นะครับ ไม่เกินสองนาทีนะครับ ไม่เกินสองนาทีเนี่ย เหรียญจะเข้าไปในกระดาน นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ ในกรณีที่ท่านโอนมาจากสตังโปร Binance นะครับ หรือก็เว็บต่างๆเนี่ย แล้วไม่ได้ใส่หมายเลข ที อาร์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ กดฝากมาเลยเนี่ย เหรียญของท่านจะไม่เข้านะครับ จะไม่เข้ากระดาน นะครับ แต่มันไม่ได้หนีจากกระดานนะ แต่ไม่เข้า ก็รออยู่งั้นนะครับ ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของนะครับ เพราะหนึ่งหมายเลข ที อาร์ เอ็กซ์ อะครับ ไม่ได้ผูกไว้ ไม่ได้ฝาก ไม่ได้ผูกไว้ ไม่ได้ ไม่ได้แนบตรงนี้มานะครับ มันก็เชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับ อันนี้กรณีในฝากมาจากที่อื่นนะครับ ต่อมานะครับ ฝากเสร็จแล้ว ท่านทำการซื้อขายกันเสร็จแล้ว ท่านต้องการถอนออกนะครับ ถอนออก ถอนออกปุ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ด้านบนให้ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการถอนนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็หมายเลขกระเป๋าที่ต้องการให้ ทางด้านกระดานโอนออกนะครับ ก็ให้ใส่ตรงนี้มาเลยนะครับ ตรงคำบรรยายไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ไม่ต้องแนบอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ในในรูปภาพที่ผมถ่ายออกมาเนี่ย คือพอร์ตยังไม่ได้ ผูก two factor นะครับ ไม่ได้ผูก two factor เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้นะครับ ให้ท่านไปผูก two factor ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ไม่เช่นนั้นเหรียญจะถูก จะไม่ถูกโอนออกนะครับ หรือท่านก็กดถอนไม่ได้นะครับ แต่ อย่ากดให้มันส่งไปที่อีเมลนะครับ เพราะมันจะส่งช้านะครับ แต่ให้ใช้วิธีการผูก two factor ให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยทำการถอนนะครับผม โอเคครับ ในการวิธีการก็มีแค่นี้นะครับ ง่ายๆ เอาง่ายๆ แล้วก็ดูเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้แล้วก็ให้ทุกท่าน ดูแบบง่ายๆ ให้เข้าใจดูซ้ำๆนะครับ ดูซ้ำๆแล้วก็ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบดูซ้ำๆ ดูให้เข้าใจแล้วค่อยทำนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นสวหรือมือใหม่นะครับ จะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอันนี้คือพื้นฐานสามารถเข้าไปดู ซ้ำๆให้เข้าใจก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยว